ซุปมะเขือป่นปลาทู ต้มหน่อไม้
คือว่าเอามาส่งอันบ่ มาส่ง
จริงๆ เอามาแม่
ซุปมะเขือใส่งา ซื้อมา <laughs> บ่ได้ละซุปเน่าเบิด เพิ่นสิได้กินพี่น้องเอ้ย ตื่นมากับจักลูกจักผัว จ่มสนั่นพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวนำก็บ่ทัน หิวหิวหิว เป็นคือกันบ่บ้านพี่น้องเนาะ วีเขาก็ปรับรู้แล้วใส่โต๊ะ หน่อไม้ก็แซ่บอีหลี ไม้ขอนแก่น หน่อไม้ละทางไทยบ่ ยามเช้าก่อนเฮ็ดงาน กับข้าว ซุปมะเขือใส่งา ใส่พริกป่น สูตรนี้ใส่น้ำตาลได้พี่น้อง แม่น้องแชมใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง เหยาะใส่พอดีนัว